สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่อีกงานหนึ่งนะครับ ทีมงานของเรา สวัสดีครับพี่ตุ้ย เออสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้เรามาติดตั้ง ระบบแสงเสียงของทีมงานอากินะครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในการติดตั้งระบบแสงระบบเสียงอีกทีหนึ่ง และก็เราจะไปเจาะลึก สัมภาษณ์เจ้าของเครื่องอากินะครับ ว่า ระบบแสงระบบเสียงใช้อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามอีกทีครับ ทุกคนวันนี้เราอยู่กับทีม A ทีมอุบลราชธานีครับ ตอนนี้ระบบเสียงระบบแสงติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจอกันที่ โรงสีอ๋อไม่ใช่โรงสีนะครับเขาเรียกอะไรนะ ลานโรงสีนะเนาะลานรับซื้อข้าวนะครับ ตอนนี้เจอกันกับงานหมอลำซิ่งนะครับ เจ้าของเครื่องอยู่ตรงนี้แล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอทีมของเราอยากจะให้พาไปชมตู้ลำโพงหน่อยว่าใช้เซตอะไรบ้างยังไงนะครับ
ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวมาดูทางนี้กันเลยนะครับ
ครับ นี่ตู้ลำโพงนะครับ อ่าเสียงกลางเป็นของรุ่นอะไรครับพี่
อ่า ตู้
เป็นของ ดี บี เค ใช่ไหม
ดี บี เคครับทั้งเซตครับ
อ๋อแต่แต่ตัวนี้เป็น rebrand ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
rebrand เป็น dhk เป็นตัวเดียวกันนะครับ
ใช่
ตัวตัวข้างบนนี่เป็นกี่ดอกครับพี่
อ่าสองครับแหลมสอง
เป็นสองแหลมสองกลาง
ครับ สองครับ
สองเหมือนกัน
ครับผม
ตัวข้างบนอ๋อมี mid low ด้วย
ตัว mid low ครับ
mid low ด้วยโอ้โหสุดยอดวันนี้ข้างละกี่เซตครับพี่
อ่าข้างละสิบสิบหกครับ
ข้างละสิบหกเซตกับเวที
ครับผม
กี่เมตรเนี่ย
เวทีเก้าครับ
เวทีเก้าเมตร โอ้โหความอลังการนะครับสุดยอดมากเลยนะครับตอนนี้ส่วนตู้ sub เนี่ยเป็นตู้กี่ดอกครับเนี่ย
สองครับ double ครับ
สองดอก ยี่สิบเอ็ดหรือ
สิบแปดครับ
สิบแปดนิ้วนะโหสุดยอดมากเลยนะครับข้างละ หนึ่ง สอง สาม ทั้งหมดแปดดอกนะครับเป็นดอกคู่นะครับรุ่นนี้เป็นดอกคู่นะฮะโอ้ แล้วก็ ส่วนระบบไฟเป็นยังไงบ้างครับพี่ ระบบไฟเป็นของดีไลท์หมดเลยใช่ไหมฮะ
ดีไลท์ครับทั้งเซตครับ
ดีไลท์หมดเลยเดี๋ยวได้
อันนี้จะเป็น strobe แอล อีดี
strobe แอล
แล้วก็
อีดี พวก beam
อ่า beam ทั้งหมดเลยครับ
โอ้ตอนนี้รอนักดนตรีมา sound check อย่างเดียวใช่ไหมครับโอ้โห
ใช่ครับ ประมาณทุ่มหนึ่งครับ
ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเจอ
mix เราใช้อะไร
mix อ่า Midas เอ็ม สามสองครับตัวใหญ่
Midas เอ็มสามสิบสอง ตัวใหญ่เลยนะครับสุดยอดเลยนะครับ
ครับ stage box ก็ สามสองครับ
stage box เอ็ม สามสิบสอง เหมือนกัน สองทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ งานนี้เราจะดูว่าระบบแสงเป็นยังไง ระบบเสียงเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวมา รอตอนเย็นประมาณทุ่มหนึ่งเดี๋ยว ทำคลิปให้ดูอีกที ระบบแสงเสียงจะเป็นยังไง
ครับ ครับ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาติดตามดู เบรกที่สอง
แต่เรายังไม่ได้ไปดูเรื่อง
เดี๋ยวครับผม
กำลังกา
เดี๋ยวพามาดูแอม
แอม power amp นะครับ
ครับ
ในการขับ
คุ้มพลัง
ขุมพลังของเราในวันนี้ครับ ว่าเราใช้อะไรบ้างในการขับ ไม่ว่าจะเป็น ขับ sub ขับ ตอนนี้เราใช้กี่ทางครับ เป็นระบบ
อ่าสามทางครับ
เป็นสามทางนะครับเป็นสามทาง
ครับผม
ตัวไหนบ้างครับ เป็นอะไรยังไงบ้างครับ
ตัวนี้อ่าขับเสียงกลางครับ line array ชุด line array ครับ
โอ้
ตัวนี้
ชุดอะไรอะไรหมดเลย
ตัวนี้ขับกลาง ตัวนี้ขับแหลมขับกลางขับแหลมครับ
อ๋อ
จี แปดสี่
อ๋อ
ครับผม
เป็นสี่ channel นะครับตัวนี้โอ้โห
ใช่ครับตัวจี เก้า จี เก้า จะเป็นขับ low จี
จี เก้า
เก้าเป็นขับ
โอ
low ค้รับ channel ละใบ
ครับโล
แล้วก็ตัวนี้ทำ
โอ้
ที เค สี่จุดเก้า ตัวนี้เป็นทำมอนิเตอร์ครับมอนิเตอร์ทั้งหมดครับ
ทำเป็นมอนิเตอร์ทั้งหมดเลย ตอนนี้ระบบ เสร็จเข้า พร้อมเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่สตาร์ทเครื่อง
เวลาก็ตอบก็ไม่เป็นไร จดหมายคนไม่ได้ พบเอวกลมไม่รักพี่จะรักใคร คนสารเพียง ที่ผมสัญญาจริงแท้เอาสัญญาจริงแท้ จริงแท้ เอาได้เรา เอามา สัญญาบอกพี่ได้ไหม พี่จะไปขึ้นรถไฟเยอะพี่จะไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปเลยถึงบางกอกพี่จะเป็นคนมาเล่าภาษาบางกอกพี่
ฝากคุณพ่อคุณแม่ เป็นแรงใจเด้อให้บาง โอ้ยตามให้ลืม ดอกแก้ม